อ๋อคิดถึงมากๆเลยอยากไปมากๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงอาหารจีน
มาทวงคืนคะแนนนิยมแล้วนะคะสำหรับลิซ่าค่ะกับจีนแผ่นดินใหญ่ เพราะวันนี้น้องให้สัมภาษณ์นะคะกับซีน่าเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะของทางจีนนะคะ ก็เป็นเวลาถึง สิบ นาทีค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าแต่ละคำตอบนะคะทำให้หลายคนบอกว่าอืมยิ้มนะคะ แล้วก็มีแต่คอมเมนต์ค่ะ ชาวจีนบอกว่า mentor ลิซ่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแอดต้องบอกเลยว่าวันนี้นะ ชุดมาก็ดูเรียบหรูดูเก๋อยู่นะ ทุกคนคิดยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะมาเป็นโทน clean clean แบบนี้ แล้วก็มีฉากหลังนะคะ เป็นเหมือนอารมณ์ฉายไฟไหม ทุกคนว่าประมาณนั้นไหม เป็นชื่อของทางต้นสังกัดอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องนะคะพูดคุยอะไรบ้าง ซึ่งก็มีประเด็นเรื่องของมีมอ่าประเด็นเรื่องของความเป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็มีประเด็นนะคะ เรื่องของตอนนี้ที่ว่าทำงานหนักแล้วก็คิดถึงจีนมากๆค่ะเอ่อแอดจะขอแบบเป็นการรวบคำตอบมาเลยละกันนะคะสำหรับใน สิบ นาทีนี้ว่ามีแบบคำตอบอะไรที่น่ารักน่าสนใจบ้างนะคะ ซึ่งข้อแรกเนี่ยลิซ่าเขาก็บอกเลยว่าคิดถึงจีนมากๆเลยอยากไปนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยชอบไปกินอาหารจีน ตอนที่ได้บินไปเนี่ยโอ้โหกินเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วเอ่อพิธีกรนะคะเขาก็ถามถึงน้องในซีซั่นก่อนที่แบบว่ามีเผลอน้ำตาไหลออกมาต้องหยิบทิชชู่มาเช็ดเลยทีเดียวว่าตอนนั้นเนี่ยน้องรู้สึกยังไงนะคะ น้องก็บอกว่าจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่หลากหลายมากเลย เหมือนแบบน้ำตามันก็ไหลออกมา เพราะรู้ว่าทุกคนนะคะสู้มาเยอะฝึกมาเยอะ ก็เลยรู้สึกว่ามันทัชได้ก็คือมันสัมผัสน้องๆกลุ่มนี้ได้นะคะ ก็เลยนั่นแหละอย่างที่เห็นออกมาเป็นช็อตนะคะที่หลายคนก็บอกว่าประทับใจเหลือเกิน เพราะว่าเหมือนลิซ่าเนี่ยเข้าถึงนะคะเด็กฝึกนะคะอ่ะมาถึงประเด็นน่ารักน่ารักบ้างก็มีการพูดถึง member กันอยู่หลายข้อเลยนะคะว่าสาวๆ Blackpink เนี่ยเป็นกำลังใจให้แค่ไหนนะคะ มาที่ประเด็นโดนแซวก่อนค่ะ ไม่วายเป็นตัวแสบนะคะโรซี่นั่นเองค่ะ ก็ลิซ่าบอกว่ามีอยู่ใน part หนึ่งนะคะ ที่เธอเนี่ยก็พูดกับเด็กฝึก Don't sorry to me be sorry to your friends นะคะ ก็คือแบบไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอก ถ้าคุณผิดพลาดแบบนี้คุณไปขอโทษทีมหรือว่าไปขอโทษเพื่อนเถอะนะคะตาลิศก็บอกว่าเวลาที่เธอทำอะไรผิดเนี่ยเธอก็จะพูดติดปากว่า sorry sorry แบบนี้นะคะ แต่ว่าโรซี่ก็จะแซวกลับด้วยคำนี้แบบทันทีทันควันเลยว่าแบบไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอกไปขอโทษเพื่อนเธอเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นการหยอกหยอกแกล้งๆนะจากวลีเด็ดในรายการนั่นเองค่ะ น้องก็บอกว่าแล้วก็ยังมีคนอื่นๆนะที่ชอบแบบล้อเธออีกไม่ว่าจะเป็นโอนี่จีซูก็ตามนะคะ ก็โดนด้วยเหมือนกันนะ มาแซวเธอเหมือนกันค่ะ และน้องยังบอกอีกนะคะว่าตอนที่ได้มาเต้นที่จีนเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลย รีบส่งคลิปนะคะ กลับไปให้ member ดูเลยค่ะ บอกว่าเนี่ยมาที่นี่นะได้เต้นหลากหลายนะคะ ได้เต้นแบบ คิ้วๆน่ารักน่ารักด้วย เพราะปกติเนี่ย Blackpink เขาเต้นกันแบบว่าเป๊ะปึกปักปึกปักแบบ strong เลยใช่ไหมคะ พอได้มาลองเต้นแบบเออแนวแปลกใหม่ดูนะ แนวน่ารักน่ารัก ลิซ่าก็บอกว่าเธอรีบอวดเพื่อนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งความน่ารักก็คือเขาก็ถามต่อว่าเออสมาชิกนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างให้กำลังใจเธอมากน้อยแค่ไหน ลิซ่าบอกว่าทุกคนก็เชียร์นะคะ บอกว่าให้สู้ๆ เพราะว่าก็รู้ว่าลิซ่าตอนนี้คิวงานแน่นมาก แล้วก็บอกว่าเชื่อว่าลิซ่าทำได้ค่ะ และคำถามนี้แอดก็ชอบมากๆเลยนะคะ คือเขาก็ถามตาลิสว่าคุณคิดโชว์นี้ขึ้นมายังไง ก็คือโชว์ที่น้องเต้นเพลงของพี่คุณกับเต้นเพลงของจัสตินบีเบอร์เนอะมันมันเป็นสองโชว์เลยสำหรับเปิดซีซั่นล่าสุดนะคะ น้องก็บอกว่าตอนแรกนี่ก็เครียดหนักนะ เพราะน้องเคยเป็น mentor ให้กับกลุ่มผู้หญิง พอต้องมาเป็น mentor แล้วโจทย์คือผู้ชายเนี่ยมันท้าทายมากเลย แต่จะทำยังไงนะให้เห็นว่าเธอก็สามารถนะสื่อสารหรือว่าสอนเต้นออกมาได้ทั้งสองรูปแบบ ก็เลยคิดว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะที่สุดนะคะว่าโอเคแหละ เธอพร้อมที่จะเป็น mentor ให้กับน้องๆผู้ชาย และเธอก็เต้นได้หลากหลายรูปแบบด้วย แล้วก็ชอบเพลงของพี่คุณอยู่แล้ว เรียกได้ว่าปลื้มกันอยู่แหละจ้ะ ก็เลยเอาเพลงนี้มาเต้นค่ะ
โอ้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ทุกคนที่ทุกคนชื่นชอบถ้าเอ่อในในในตัวหนูในในสิ่งที่หนูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
นี่ล่ะค่ะ ถูกถามขนาดนี้นะคะว่าถูกเอารูปตัวเองไปตั้งเป็นหน้าจอรู้สึกยังไง ลิซ่าก็เลยบอกอืมมันปลื้มสุดๆเลยล่ะค่ะ แสดงว่าก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เอาภาพเธอไปตั้งหน้าจอด้วยแหละนะคะ ก็เลยมีการถามกลับด้วยว่าแล้วหน้าจอตาลิสล่ะตั้งเป็นภาพอะไรไว้นะคะ น้องก็บอกว่าแหมบอกไปแล้วทุกคนจะอิจฉาหรือเปล่านะ อิจฉาเหมียวละจ้ะงานนี้ เพราะว่าตั้งเป็นภาพเจ้าลีโอไว้นะคะ ตาลิสก็บอกว่ามีแค่ส่วนหน้ากลมๆของลีโอนะคะ ที่เธอตั้งเอาไว้หน้าจอก็เชื่อว่าเป็นกำลังใจสำคัญจริงๆกับเจ้าแมวตัวแรกนี่ละค่ะ ส่วนอีก part หนึ่งนะคะที่เรียกว่าออกอาการขำตามๆกันไปเลยก็คืออ่าทางฝั่งพิธีกรนะคะก็บอกว่ารู้หรือเปล่าว่าตัวเองเนี่ยถูกเอาไปทำเป็นมีมเยอะแยะเลยนะคะลิซ่าก็ขำแล้วบอกจริงเหรอนะคะซึ่งแต่ละช็อตเนี่ยก็มาจากยูวิยูนะคะน้องทำท่าทั้งตกใจดีใจหงายเงิบอะไรก็ว่าไปนะคะน้องก็บอกเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเพิ่งรู้เลยนะคะเขาก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าแบบมีสติกเกอร์หรือมีอีโมจิอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวเองให้ใช้เนี่ยชอบไหมอะไรอย่างนี้ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าเป็นคนที่บ้าตัวเองนิดนึงนะจ๊ะแอบมีเห่อตัวเองและถ้าเกิดมีอีโมจินะเป็นรูปตัวเองก็จะส่งคุยส่งแชทกับคุณแม่นี่แหละค่ะส่งให้หมามีนี่เองนะจ๊ะทุกคน และก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจริงๆอยากไปจีนมากๆเลยแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่ได้จริงๆนะคะถ้าเกิดเป็นไปได้เธอก็อยากไปสอนแบบตัวต่อตัวเลยละจ้ะเชื่อว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปนะคะสิบนาทีแต่ทำให้ทุกคนแบบชุ่มฉ่ำหัวใจมากๆเลยนะคะวันนี้เอามาเล่าให้ฟังกันประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์เต็มๆเอาไว้ให้ด้วยนะคะในโพสต์นี้นะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
To watch 青春有你。
Yeah, love you.
Bye.